คาถาธรรมกาย เป็นคาถาที่แต่งขึ้นด้วยภาษาบาลี เนื้อหาของคาถา เป็นการพรรณนาถึงส่วนต่างๆของพระวรกายของพระพุทธองค์ ว่าเป็นพระญาณหรือพระคุณต่างๆและกล่าวว่า พุทธลักษณะนี้คือพระธรรมกาย มีหลักฐานทางโบราณคดีว่า คาถาธรรมกาย เป็นที่รู้จักในประเทศไทย ก่อนพุทธศักราช 2092 ดังปรากฏในศิลาจารึก พระธรรมกาย ซึ่งพบที่เจดีย์วัดเสือจังหวัดพิษณุโลก คาถาธรรมกายเป็นที่แพร่หลาย จนถึงยุคต้นรัตนโกสินทร์ ดังมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ พระธรรมกายาธิ อันเป็นปกรณ์วิเศษ ในชุดพระไตรปิฎกฉบับหลวงหลายชุด เช่น พระไตรปิฎกฉบับเทพชุมนุม ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาไว้กับวัดพระเชตุพน นอกจากนี้ ยังพบคาถาธรรมกาย ในจารึกลานเงินประกับทอง ที่บรรจุอยู่ในพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรดายาน พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งในวัดพระเชตุพน ส่วนทางภาคเหนือ พบคาถาพระธรรมกายได้ทั่วไป เช่น ในคัมภีร์ใบลานธรรมกาย ที่เก็บรักษาไว้ที่วัดป่าสักน้อยจังหวัดเชียงใหม่ และพบในคัมภีร์มูลกรรมฐาน วัดป่าเหมือดจังหวัดน่าน นอกจากนี้ ยังพบแพร่หลายในกัมพูชาอีกด้วย ที่มาของคาถาในภาษาบาลี พบว่ามีอยู่ในคัมภีร์มโนรสปุรณี อันเป็นอรรถกถาของอังคุตระนิกาย โดยปรากฏอยู่ในส่วนเอกนิบาต เอตทัควรรคที่ 4 พระสูตรที่ 10 ซึ่งเป็นประวัติพระสาคตเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะทางเตโชกสิณ ดังนั้นคาถาธรรมกาย จึงมีความเป็นพุทธเถรวาทอย่างชัดเจน ในพระไตรปิฎกเถรวาทไทย พบคำว่าธรรมกายอย่างน้อย4แห่ง เช่นทีฆนิกายปฏิกวรรค ฉบับสยามรัฐ พุทธศักราช 2470 เล่มที่ 11 ข้อที่ 56 หน้าที่ 92 มีความว่า ตถาคตัสสะ เหตัง วาเสถถา อธิวจนัง ธรรมกายโย อิติปิ แปลว่า ดูก่อนวาเสถะ และภารทวาชะ คำว่าธรรมกายก็ดี ล้วนเป็นชื่อของพระตถาคต พุทธศักราช 2460 พระมงคลเทพมุนี สดจนฺทสโร ได้เป็นผู้ยืนยันการมีอยู่จริงของพระธรรมกายจากการปฏิบัติธรรม เมื่อท่านได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน และสอนวิชชาธรรมกายณวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ เพื่อให้คนรู้ว่า พระธรรมกายนั้นมีจริง สามารถเข้าถึงได้จริง ซึ่งจะเห็นได้เมื่อจิตหยุดนิ่งถูกส่วน เป็นเอกคตารมณ์ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ที่อยู่กลางกายมนุษย์นั่นเอง คาถาธรรมกายที่ท่านกำลังจะได้สวดนี้ เป็นส่วนประกอบในพระธรรมกายาธิ เป็นชื่อคัมภีร์หนึ่งในพุทธศาสนาเถรวาทสมัยโบราณ ซึ่งเนื้อหาในคาถาธรรมกาย ได้อธิบายลักษณะต่างๆของพระธรรมกาย โดยแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คือ 1. บทพรรณนาส่วนต่างๆของพระธรรมกาย 2. บทสรรเสริญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงรุ่งเรืองด้วยพระธรรมกาย 3. บทที่แนะนำให้นักปฏิบัติธรรม พึงระลึกนึกถึงพระธรรมกายอยู่เนืองๆดังนั้น การสวดคาถาธรรมกายเป็นประจำ จะมีอานิสงส์ช่วยให้จิตใจสงบผ่องใส และช่วยให้เข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้น ในส่วนต่อไปจะเป็นบทสวดคาถาธรรมกาย
สัพพัญญุตญาณปวารสีสังนิพพานารัมมานาปวารวิลาสิตเกสังจตุทัชชานะปวารลลาตังวชิราสมาปฏิญาณปวรอุณาภาสังเนลกสินะโสภาติกันตังปวรพมุยุคลังทิพาจักขุปัญญาจักขุสมันตจักขุพุทธจักขุธรรมจักขุปวรจักขุทวยัง ทิพาโสตญาณปวรโสตทวยังโคตรภูญาณอุตุงคาปวรคานัง มัคคาภลาวิมุตติญาณภลาปวรคันธทวยังสัตตติงสะปวรโพธิปักขิยญาณสุภทันตา โลกิยโลกุตตรญาณปวรโอทธวยัง จตุมัคคญาณปวรจตุธาธา จตุสัจจญาณปวรชิวหา อปติหตญาณปวรหานุกัง อนุตตรวิโมกขาธิคมนญาณปวรกันตังติลักขณญาณปวรวิลาสิตาวิราชิตังจตุเวสารัชญาณปวรพาหุทวยังทัสานุสติญาณปวรวัตตังคุลีโสภา สัตตโพชังคะปวรปินาอุระตลัง อาสยานุสยญาณปวรธนยุคลังทัสสภลญาณปวรมัชฌิมังคังปฏิจจสมุปาทญาณปวรนาภี ปัญจินทริยาปัญจพลาปวรชังคณังจตุสัมมปทานะปวรอุรุทวยัง ทัสสกุศลกัมมปทะปวรชังคะทวยังจตุริธิปาทะปวรปาทะทวยังศีลสมาธิปัญญาณปวรสังฆา ติหิโรตปะปวรปังสุกุลปฏิชาทะจีวรังอัตถังคิกมัคคยานะปวรอันตรวาสกังจตุสติปัฏฐานะปวรกายพันธนังอัญเยสังเทวมนุสสานังพุทโธอติวิโรจติยัสสะตมุตตมังคาทิยานังสัพพัญญุตาธิกังธรรมกายมตังพุทธังนเมตังโลกนายกังอิมังธรรมกายพุทธลักขณังโยคาวจรากุลปุเตนะติขยาเนนะสัพพัญญุพุทธภาวังปัฏเถนเตนะปุณปุนังอนุสริตาพัง
ความหมายของคาถาธรรมกาย ศีรษะอันประเสริฐ คือสัพพัญญุตญาณ เกศาเงางามอันประเสริฐ คือนิพพานารัมมณะ หน้าผากอันประเสริฐ คือจตุตฌาน ความสว่างแห่งอุณาโลมอันประเสริฐ คือวชิระสมาบัติญาณ คิ้วอันประเสริฐทั้งสอง คือความงามของนีลกสิณ ดวงตาทั้งสอง คือทิพจักษุ ปัญญาจักษุ สมันตจักษุ พุทธจักษุ และธรรมจักษุ กันทั้งสองอันประเสริฐ คือทิพโสตญาณ จมูกอันประเสริฐ คือโคตรภูญาณ แก้มอันประเสริฐทั้งสอง คือมรรคผล และวิมุตติญาณผล ฟันอันงาม คือโพธิปักขิยญาณอันประเสริฐ37ประการ ริมฝีปากอันประเสริฐทั้งสอง คือโลกิยญาณและโลกุตรญาณ เขี้ยวอันประเสริฐทั้งสี่ คือจตุมรรคญาณ ลิ้นอันประเสริฐ คือจตุสัจจญาณ คางอันประเสริฐ คืออปติหัตถญาณ คออันประเสริฐ คือญาณการได้บรรลุ อนุตตรวิโมกข์ ปล้องคอ คือติลักขณญาณ บ่าทั้งสองข้างอันประเสริฐ คือจตุเวสารัชญาณ นิ้วกลมคลึงอันประเสริฐ คือทัสสานุสติญาณ แผ่นอกอันประเสริฐ คือโพชฌงค์7ประการ ถันอันประเสริฐทั้งสอง คืออาสยญาณ และอนุสยญาณ ลำตัวอันประเสริฐ คือทศพลญาณ นาภีอันประเสริฐ คือปฏิจจสมุปบาทญาณ ขาคืออินทรีย์5ประการ และพละ5ประการ ต้นขาอันประเสริฐ คือสัมมัปปธาน4ประการ แข้งอันประเสริฐ คือกุศลกรรมบท10ประการ เท้าอันประเสริฐทั้งสองข้าง คืออิทธิบาท4ประการ สังฆาติอันประเสริฐ คือศีล สมาธิ ปัญญา บังสุกุลจีวร เครื่องนุ่งห่มอันประเสริฐ คือหิริและโอตัปปะ อันตรวาสกอันประเสริฐ คืออัฏฐังคิกมัคยาน รัตประคตอันประเสริฐ คือสติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้าทรงรุ่งโรจน์กว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ดังมีพระญาณที่มีองค์ประกอบยอดเยี่ยมเป็นต้น เช่นพระสัพพัญญุตญาณ เป็นที่รู้กันว่า คือพระธรรมกาย ขอนอบน้อมพระพุทธองค์ ผู้ทรงเป็นผู้นำแห่งโลกพระองค์นั้น กุลบุตรนักปฏิบัติผู้มีญาณกล้า ปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า พึงตามระลึกถึงพุทธลักษณะ คือพระธรรมกายนี้อยู่เนืองๆ การสวดคาถาธรรมกาย นอกจากเพื่อให้ตรึกระลึกถึงพระธรรมกายแล้ว สมัยโบราณ ยังใช้สวดในพิธีสร้างพระพุทธรูป โดยทำพิธีบรรจุคาถาธรรมกาย ที่เปรียบเสมือนสภาวะธรรมภายใน ลงในพระพุทธรูป ซึ่งเปรียบเสมือนกายเนื้อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น พิธีบรรจุคาถาธรรมกาย จึงเป็นพิธีที่ทำให้พระพุทธรูป เสมือนดั่งพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่